คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้ 13 มิถุนายนจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ซึ่งเป็นการประชุมนัดที่น่าสนใจมากนะครับด้วยความที่ตอนนี้การเมืองดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มความวุ่นวายอีกครั้งรวมถึงภาคเศรษฐกิจของต่างประเทศเองที่ปัญหาวิกฤตหนี้ของยุโรปดูแล้วยังไม่รู้ว่าจะไปจบหรือว่าไปออกกันตรงไหนดีนะครับช่วงนี้ครับพามาตรวจสอบกันดูหน่อยว่าการประชุมวันพรุ่งนี้กนง.จะมีการพิจารณาในประเด็นไหนอย่างไรและแนวโน้มผลการประชุมดอกเบี้ยนโยบายควรคงไว้เท่าเดิมหรือว่าควรปรับลดลงหรือว่าควรเพิ่มขึ้นอยู่ในสายกับทางด้านของหนึ่งในคณะกรรมการนโยบายการเงินดร.ณรงค์ชัยอัครเศรณีนะครับอาจารย์ณรงค์ชัยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์มองดูแล้วดอกเบี้ยนโยบายปัจจุบัน 3% เหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนี้ไหมฮะ
ถามแบบนี้ใครจะไปตอบได้ล่ะครับ ไม่มีหรอกครับก็ต้องคอยให้เขาประกาศพรุ่งนี้นะครับ
ถ้าเกิดเป็นมุมมองอาจารย์ล่ะฮะ ครับแล้วถ้าเกิดเป็นมุมมองอาจารย์อาจารย์มองว่า
ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเป็นมารยาทนะฮะเราเป็นกรรมการนี่เราจะไม่พูดอะไรก่อนการประชุม
ครับ ครับและตอนนี้
เพราะฉะนั้นจะเสียมารยาท
ถ้าเกิดดูจากปัจจัยโดยรอบอย่างเช่นเรื่องของวิกฤตยุโรปในขณะนี้อาจารย์ถือว่าหนักขึ้นกว่าเดิมไหมฮะ
ครับ ก็เหมือนเดิมอะครับเหมือนเดิมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เราก็คาดว่าเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็ออกมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องยุโรปนี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องที่เป็นอย่างนี้มาหลายเดือนละ
ครับ
แล้วก็เรื่องของสเปนนี่คนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เวลาคนพูดถึงเรื่องสเปนก็ไปบอกว่ามันเหมือนกับกรีกมันก็ไม่ใช่มันไม่เหมือนกัน คนไปวิจารณ์ว่าไอ้เงินที่เขาจัดเป็น เงินมาให้ สเปนแสนนี่เขาไม่ได้ให้รัฐบาลเขาให้ธนาคาร
ฮะ
นะเพราะว่าธนาคารเนี่ยถ้าหากว่าเกิดปัญหา สภาพคล่องขึ้นมาธนาคารก็มีความจำเป็นที่จะต้องจัดสภาพคล่องเขาก็เลยจัดวงเงินไว้ให้ธนาคาร ในกรณีของกรีกรัฐบาลไม่มีปัญญาจะจ่ายพันธบัตรของรัฐบาลที่หมดอายุ
ครับ
คนละเรื่องเลยนะฮะแต่ว่าเวลาวิจารณ์วิจารณ์เป็นเรื่องเดียวกันก็ไม่ถูก
ครับซึ่งการช่วยเหลือของสเปนที่ได้รับมาเนี่ยอาจารย์ว่าเพียงพอจะทำให้ปัญหาของสเปนทุเลาเบาบางลงไหมฮะ
คือมันก็ไม่มีใครตอบได้หรอกนะครับแต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าก็เหมือนกับ
ครับ
ที่ไหนที่ไหนก็เช่นเดียวกันเวลาธนาคารมีปัญหาเนี่ยรัฐบาลหรือว่าทางที่มี authority ก็ต้องช่วย จัดสภาพคล่องให้ ปัญหาสภาพคล่องของธนาคารเนี่ยมันเกิดขึ้นในกรณีที่ เวลาคนก็มาฝากเงินก็มาฝากน้อยลงใช่ไหมครับแต่คนกู้เงินเนี่ยจะไปเอาคืนมาเร็วมันเอาคืนมาไม่ได้มันก็เกิดปัญหาสภาพคล่อง ไม่ได้แปลว่าทรัพย์สินเสียหายอะไรแล้วก็จัดเงินมาให้
ครับด้วยความที่
เพราะฉะนั้นสรุปนะฮะก็คือว่าเรื่องยุโรปเนี่ยมันก็มีปัญหาอันนี้แต่ต้องเข้าใจว่าเป็นปัญหารัฐบาลหรือว่าปัญหาธนาคาร
ครับ
แน่นอนเมื่อจับมาบวกกันก็คือปัญหาของยุโรปของยูโรโซน แต่ว่าไอ้ความเข้มหรือว่าความรุนแรงของปัญหาเนี่ย มันต่างกัน ในกรณีที่รัฐบาลไม่มีเงินจะจ่ายอันนั้นรุนแรง ในกรณีที่ธนาคารขาดปัญหาสภาพคล่องและทรัพย์สิน asset ยังอยู่ในสภาพดีนั้นมันก็ไม่รุนแรง ถ้าเข้าใจอันนี้แล้วมันก็วิเคราะห์ได้ถูก
ครับแต่ความที่ก่อนหน้านี้ทางแบงก์ชาติเองก็ดูเหมือนว่ามีแนวโน้มจะปรับเรื่องของการขยายตัวของยุโรปให้ลดลงหรือว่าให้ติดลบมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับอาจารย์
ก็อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะฮะเราก็ต้องดูกันทุกเดือน เพราะยุโรปมันคือผมเรียนว่าปัญหายุโรปนี่เป็นปัญหาที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามีแน่
ครับ
แต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะมีเหตุหรือว่ามีข่าวเกี่ยวกับยุโรป ตรงจุดนั้นจุดนี้นั่นก็คือปัญหายุโรปนั่นเอง
ครับ มีแน่แต่ว่ามันจะเลวร้ายลงจนทำให้เราต้องมีการปรับการดูแลเศรษฐกิจในประเทศไหมฮะ
ซึ่งถ้าเอามาบอกว่าสเปนแล้วทำให้เลวร้ายลงก็ไม่ใช่นะครับ
ครับถ้าเกิดว่าอาจารย์ดูน้ำหนัก
คือมันเลวอยู่แล้วอ่ะแต่สเปนที่มีข่าวเรื่องสเปนออกมามันไม่ได้เลวร้ายลง
ฮะ ครับถ้าอย่างนั้นการประชุมวันพรุ่งนี้อาจารย์จะให้น้ำหนักเกี่ยวกับวิกฤตหนี้ของยุโรปมากน้อยขนาดไหนในการพิจารณาดอกเบี้ยครับ
ก็เหมือนเดิมอะฮะวิกฤตหนี้ของยุโรปก็น้ำหนักก็เท่าเดิมผมดูแล้วมันก็ยุโรปก็คือปัญหามันยังลากยาวไปเรื่อยๆจะเลิกก็ไม่ได้จะอยู่ก็ลำบากก็อย่างเงี้ยครับก็ต้องช่วยกันไปช่วยกันมาทั้งในกลุ่มของเขาเองนะครับที่เขาอยู่ในยูโรโซนกันก็ต้องช่วยกันแบบนี้
ครับ ครับแล้วถ้าเกิดเป็นปัจจัยภายในประเทศทั้งเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ทั้งเรื่องของการเมืองอาจารย์มองยังไงบ้างฮะ
ไม่เกี่ยวนะฮะไม่เกี่ยวเพราะว่าการเมืองไม่เกี่ยวกับเราอะนะครับ เราดูคือ คณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยเขามีหลักในการทำงานก็คือที่เขาเรียกว่า inflation targeting
ครับ
คือวางเป้าเงินเฟ้อเอาไว้ว่าเงินเฟ้อ ที่ตั้งเป้าเอาไว้เนี่ย 0.5 ถึง 3เนี่ยนะครับมันอยู่ในภาวะที่น่ากลัวไหม ถ้าหากว่ามันน่ากลัวเขาก็ต้องปรับดอกเบี้ยขึ้น ถ้ามันไม่น่ากลัวเขาก็ไม่ได้ปรับดอกเบี้ยขึ้น
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าในการที่จะปรับดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องดูด้วยบอกว่าไอ้เศรษฐกิจเนี่ยถ้าหากดอกเบี้ยมันขึ้นมาแล้วเศรษฐกิจมันจะ ชะลอตัวมากหรือเปล่า ถ้าหากว่าขึ้นมา มากเศรษฐกิจชะลอตัวมากเขาก็ไม่กล้าขึ้นมากวิธีการคิดก็เป็นอย่างไรเขาเรียก rule base นะฮะภาษานโยบายก็คือมีกติกาและกติกาใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องเป้าหมายทางด้านเงินเฟ้อ
ครับ อาจารย์ครับด้วยความที่คณะกรรมการนโยบายการเงินประชุมวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการ
ครับ ครับ
เหมือนกับเป็นอีกยุคหนึ่งของทางแบงก์ชาติเพราะว่ามีประธานบอร์ดท่านใหม่อย่างทางดร.
อ๋อไม่หรอกครับประธานท่านก็บอกอยู่แล้วนะฮะว่ากรรมการนโยบายการเงินก็มีอิสระอยู่แล้วตามกฎหมายนะครับ
โกร่งอาจารย์วีรพงษ์รามังกูลด้วย ครับ
ก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้อง
อาจารย์มีโอกาสได้คุยกับดร.โกร่งบ้างไหมฮะ
อ๋อยังเลยฮะเพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาจากอเมริกาท่านก็ยุ่งของท่านผมก็ยุ่งของผมนะครับยังไม่ได้คุยกัน แต่ท่านก็ให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่ากรรมการนโยบายการเงินมีอิสระนะฮะแล้วกรรมการแบงก์ชาติก็เป็นกรรมการของแบงก์ชาติส่วนกลาง
ครับ
ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนโยบายดอกเบี้ยอะไร
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้เอาเป็นปัจจัยในการตัดสินใจดอกเบี้ยวันพรุ่งนี้สำหรับ
โอ้ไม่เลยฮะไม่เลยฮะไม่เคยมีอยู่แล้วฮะไม่ว่าจะเป็นใครจะเป็นประธานก็
แนวคิดของดร.โกร่งก่อนหน้านี้นะฮะ
คือกฎหมายมันเขียนเอาไว้ตามหน้าที่อยู่แล้วนะครับเราก็ต้องทำตามหน้าที่ใครกับหน้าที่มัน
ครับครับ
แต่ละคนก็มีความเห็นได้ใช่ไหมครับทุกคนก็มีความรู้
แล้ว
เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีความเมื่อมีความรู้ก็มีความเข้าใจเมื่อมีความเข้าใจก็มีความเห็นเมื่อมีความเห็นถ้าดีทุกคนก็เอาความเห็นนั้นไปใช้ ประกอบในการตัดสินใจ
ครับเพราะฉะนั้น
เรื่องปกติอยู่แล้วครับ
การประชุมวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอิสระขึ้นอยู่กับ7ท่านของกนง.
แน่นอนครับแน่นอนนะแน่นอนเพราะว่าเจตนาของกฎหมายที่ออกมาก็ต้องการให้เป็นอย่างนั้น
ครับถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอบพระคุณครับ
นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนไม่ต้องห่วงนะครับทาง สายทางการเนี่ยคือสายแบงก์ชาติเนี่ยก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง ปัญหาทางด้านตลาดเงินตลาดทุนตลาดเงินเป็นหลักนะครับตลาดเงินอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับให้อัตราดอกเบี้ย อยู่ในระดับที่เหมาะสมอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ในระดับที่เหมาะสมอันนั้นเป็นเจตนาหลักอยู่แล้วครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์ณรงค์ชัยมากนะครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับไหนๆพูดถึงคณะกรรมการนโยบายการเงินทั้ง7ท่านแล้วนะครับผมพามาดูหน้าตาของแต่ละท่านแล้วก็รวมถึงตำแหน่งในปัจจุบันกันหน่อยนะครับคณะกรรมการนโยบายการเงินที่มีอยู่ทั้งหมด7ท่านเนี่ยจะมีอยู่3ท่านที่เป็นผู้บริหารของแบงก์ชาตินะครับแน่นอนครับว่า อันดับแรกก็ต้องมีผู้ว่าการแบงก์ชาติดร.ประสาน ไตรรัตน์วรกุลแล้วก็มีรองผู้ว่าอีก2ท่านและขณะเดียวกันก็มีผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกมา4ท่านนะครับซึ่งผู้ทรงคุณวุฒิ1ใน4ก็จะมีทางด้านของดร.อัมพลกิติอัมพลเลขาธิการครม.ด้วยและก็มีภาคเอกชนอีก3ท่านก็คืออาจารย์ณรงค์ชัยที่สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่นี้มีคุณอัศวินคงสิรินะครับจากทางช.การช่างมีคุณสิริการเจริญดีเป็นรองประธานบอร์ดของทางพญาไทเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูจากสัดส่วน3ต่อ4อันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่า4ด้านหลังเนี่ยแน่นอนครับมุมมองภาคเอกชนก็ค่อนข้างจะอยากให้มีการลดดอกเบี้ยแล้วก็รวมถึงเห็นพ้องต้องการกับแนวคิดก่อนหน้านี้ที่ดร.โกร่งวีรพงษ์รามางกูลเคยให้สัมภาษณ์ไปด้วยนะครับรอดูกันครับว่าวันพรุ่งนี้จะออกหัวหรือออกก้อยกับการประชุมกนง.นัดแรกหลังจากมีการเปลี่ยนประธานบอร์ดเป็นท่านใหม่อาจารย์วีรพงษ์รามางกูลนะครับ ปิดท้ายครับดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นกันหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงเช้าที่เปิดตลาดมาเนี่ยหุ้นไทยก็ปรับลดลงนะครับตามตลาดหุ้นในภูมิภาคเพราะว่าแม้ทางด้านของสเปนจะได้รับเงินช่วยเหลือไป100,000 ล้านยูโรแต่ปรากฏดูแล้วนักลงทุนมองว่ายังไม่เพียงพอในการเอามาแก้ไขปัญหาวิกฤตสถาบันการเงินเพราะฉะนั้นเลยมีการเทขายหุ้นกันออกมาตอนเปิดตลาดเนี่ยลงมาแรงหน่อยนะครับประมาณสัก10จุดแต่ว่าพอปิดตลาดครึ่งเช้าปรากฏว่าลดช่วงลบลงมาครับเหลือลดลง 8.22 จุดดัชนีปิดครึ่งเช้ายังไม่ทะลุ 1,150 นะครับอยู่ที่ 1,149.85 จุดมูลค่าการซื้อขาย 12,000 ล้านบาทค่าเงินบาทช่วงเช้าเปิดตลาดมา 31 บาท 65-67 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ราคาน้ำมันดิบครับในเมกปรับลดลงเมื่อคืนนี้1เหรียญ40 เซนต์มาอยู่ที่82 ดอลลาร์สหรัฐ 70 เซนต์ต่อบาร์เรลเมื่อช่วงเช้าคุยกับนักวิเคราะห์ของทางไทยออยล์นะครับเขาบอกว่าแนวโน้มสัปดาห์นี้มีโอกาสสูงมากครับที่ราคาน้ำมันในบ้านเราจะปรับลดลงโดยเฉพาะกลุ่มของเบนซินกับแก๊สโซฮอล์เพราะว่าตอนนี้ค่าการตลาดมากกว่า2บาทแล้วขณะที่ดีเซลค่าการตลาดอาจจะยังคงเหลือไม่มากนักประมาณบาท40 สตางค์แต่วันพรุ่งนี้มีแนวโน้มที่ราคาน้ำมันสำเร็จรูปในตลาดสิงคโปร์จะปรับลดลงแล้วก็ทำให้เป็นช่องว่างที่บรรดาผู้ค้าน้ำมันบ้านเราจะทยอยปรับราคาน้ำมันลงมาได้นะครับ ทองคำกันบ้างครับปรากฏว่าช่วงเช้าปรับขึ้นมา50 บาททองคำแท่งรับซื้อ 23,800 ขายออก 23,900 ส่วนรูปพรรณขายออก 24,300 บาทนะครับ พักกันก่อนครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาเกาะติดสถานการณ์ในต่างประเทศกันต่อครับ